TikTok แพลตฟอร์มยอดฮิตจากจีนนะคะ ใช้งานเพียงเวลา 5 ปี ในการเพิ่มกลุ่มผู้ใช้งานมากกว่า 100 ล้านคนทั่วโลก เนื่องด้วยแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่าย มีลูกเล่นเยอะ เสริมความสนุกสนาน จึงมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มรุ่นใหม่ ใครมีลีลาแดนซ์สุดมันก็มักจะแจ้งเกิดได้ที่นี่ ไม่เว้นแต่กิจการร้านค้าเล็กใหญ่ ก็ไม่พลาดการขยายการตลาดแพลตฟอร์มนี้เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนค่ะ ด้วยการที่ TikTok เน้นคอนเทนต์ประเภท short form video หรือวิดีโอที่ปกติจะยาวประมาณ 15-30 วินาที ทำให้คอนเทนต์ตอบความต้องการหรือสามารถดึงดูดความสนใจจากคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเสพสื่อสั้นและกระชับ ด้วยความที่แพลตฟอร์ม TikTok ยังค่อนข้างใหม่และโอกาสในการสร้างฐานผู้ติดตามยังเปิดกว้าง ทำให้โซเชียลอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากหลั่งไหลเข้ามา สร้างคอนเทนต์ประเภทใหม่ๆ และยังมีอินฟลูเอนเซอร์หลายรายที่ยังสร้างคอนเทนต์ที่มีเอกลักษณ์และน่าติดตาม จนสามารถสร้างยอดผู้ติดตามในหลักหลายแสนหรือหลายล้าน ในเวลาเพียงไม่กี่เดือน จนสามารถสร้างรายได้จากการฝากขายสินค้า การรีวิวสินค้า และการสร้างแบรนด์และขายสินค้าของตัวเอง โดยตัว TikTok Shop นะคะ จะช่วยให้ผู้ผลิตคอนเทนต์สามารถขายสินค้าของตนเองผ่านทางช็อปของตนเอง หรือเลือกสินค้าจากแบรนด์ต่างๆ ที่มีขายในแพลตฟอร์มมาขายช็อปของตนเองได้ อีกทั้งยังสามารถแท็กสินค้าเข้าไปในวิดีโอของตนเอง เพื่อให้ผู้ชมสามารถกดเลือกดูสินค้าการสั่งซื้อหรือชำระเงินได้ทันทีโดยไม่ต้องออกจากแอปด้วยค่ะ